กำลังตั้งท้องใช่ไหมคะ เป็นข่าวดีมากๆเลย ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่
ให้เดา
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาบอกทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็น เอฟ ซี ของเรา วันนี้เราจะบอกว่ามีทีมงานในสามคนเนี่ย มีกำลังจะมีน้องค่ะทุกคน
น้องเกลลี่ค่ะ น้องเกลลี่
<laughs> ใครนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันก่อนเลยนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ มีคนมีน้องน้องที่ไม่เก็บหมายถึงก็คือว่ากำลังตั้งท้องใช่ไหมคะ เป็นข่าวดีมากๆเลย ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่
ให้เดา
ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นี่นะคะ เราจะไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทายกันมาว่าใครนะคะ ดูตอนนี้นะคะ ดูท้องพี่ใหม่นะคะ พี่ใหม่เป็นไงคะ โอ้โห
พี่ใหม่ไม่ได้กินอะไรสักคำเลยนะเนี่ย
กี่เดือนแล้ว <laughs> แล้วก็พี่ลินนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทายกันมาว่าตอนเนี้ยสถานะตอนเนี้ยมีทีมงานของเราตั้งท้องอยู่ก็คือใครนั่นเอง อันนี้ไม่เรื่องโกหกนะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ และเดี๋ยวเราจะทำคลิปพาคุณแม่มือใหม่ไปซื้อของด้วยที่ไหนดี ที่ไหนดีคะ
นี่ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าใช่ไหม ได้เลย เพราะว่ามันจะมีของครบวงจรเลย เพราะว่าตอนที่แม่เกดท้องน้องธันวาแม่เกดก็ไปซื้อที่นั่นใช่ไหมคะ เออ มาเดี๋ยวเราจะมาทายกันก่อนว่าใครในทีมงานของเราตั้งท้องนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวให้น้องๆหนูๆนะคะ คอมเมนต์มาว่าใคร นี่ดู ตอนนี้นะคะ
พี่ลินกดหนึ่งพี่ใหม่กดสอง
เออ อ่ะ เอาใครนะพี่ดิ
เกลลี่กดสาม
ไม่ไม่เกี่ยว
<laughs> อ่ะ เอาใครดี เอาพี่ใหม่กดหนึ่งนะ พี่ดินกดสองนะคะ ทุกคน ดูนะคะ ตอนนี้ใครมีพุงนะคะ ใครมีพุงคะ ใครมีพุง <laughs> นี่นะคะ ทุกคน คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวในคลิปหน้านะคะ นี่นะคะ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยสองคนเนี่ยระหว่างพี่ใหม่กับพี่ลินนะคะ มีคนท้องใช่ไหมให้น้องๆทายกันมา แต่ว่าพ่อของเด็กนะคะ ก็ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่คนนี้ <laughs> ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่พี่หยกแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่พี่ๆเขาก็มีแฟนกันหมดแล้ว
เราเป็นแฝดกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆเราท้องด้วยกันนะคะ
เขาเป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมโอ้อยากเป็นคู่จิ้น
ใช่ ใครก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย